น้ำเอ่ยน้ำใจ
ฝากจันทร์รวมใจช่วยภัยน้ำท่วม พบกับคอนเสิร์ตการกุศล สมทบทุนช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วม พบกับศิลปินหนูมิเตอร์ เต็มวง
เกลียดอะไร มักได้อย่างนั้น เกลียดเกลียดเธอแล้วกัน
เขียวคาราบาว
ในเดือนฝนช่ำคงนึกคำต่อคำสัญญา
ชมพูฟรุตตี้
ไป ให้ไกล ไป ให้พ้น
กบแท็กซี่
ขอถามเข้าประเด็นเธอคบฉันเป็นแบบไหน
เป้ไฮร็อก เวสป้าอาสยาม
ต้องกลายเป็นชู้ ไม่รู้ตัวด้วยซ้ำไป
นัทกิติสาร
ไม่ต้องเป็นแฟนเก็บ ไม่ต้องทนเจ็บกับความเหงา
และวิวณัฐพล
ฉันเต็มใจให้เธอมีเขา เธอจะเอาไหม
ขอเชิญร่วมบริจาคโดยตรงผ่านทางศิลปินตลอดงาน รายได้ทุกบาททุกสตางค์ไม่หักค่าใช้จ่าย สมทบทุนช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วม ร่วมกับโครงการชาวจันทร์รวมใจช่วยภัยน้ำท่วม 13 พฤศจิกายนนี้ที่ฝากจันทร์เราจะพลิกฟื้นผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกัน กับฝากจันทร์รวมใจช่วยภัยน้ำท่วม